สวัสดีครับ วันนี้ก็พีเอบอสครับนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น map ของ Heist Master กันนะครับ ซึ่งก็จะมีอะไรบ้างนะ มาดูกันเลย เป็น map ที่เกี่ยวกับการขโมยนะครับ เรื่องราวก็เป็นอย่างนี้นะครับ เราเป็น professional hacker คือเราเป็นแฮกเกอร์ที่ขั้นเทพมาก ตอนนี้เรารู้สึกเหนื่อยนะ มันอาจจะเขียนผิดนะครับ ก็ตอนเนี้ยเราต้องการตังค์อย่างมาก เพราะว่าตอนเนี้ยบ้านเราเป็นคนจน และเราจะต้องขโมย เราจะต้องแฮกธนาคารนี้ แล้วก็ต้องได้โค้ด นายจะต้องคลิก sneak คือต้องแบบต้องเข้าแกะรหัสให้ได้ครับโค้ดคือหนึ่งสามเจ็ด good luck have fun say cat like โอ้โห คนนี้เขาชอบแบบ แล้วทำไมเริ่มต้น map ต้องมีไอ้เนี่ยครับ ผมสงสัยนะว่าทำไมต้องมีโค้ดนะครับ มันอาจจะหลอกมาก็ได้นะครับ เราก็ไม่แน่ใจนะครับว่าหลอกหรือไม่หลอกนะครับ no mod no hack cheat แล้วก็กดนะครับ ให้เล่นในโหมด survival ห้ามทุบบล็อกหรือห้ามวางบล็อกทุกชนิดนะครับ แล้วก็ดูตามป้ายต่างๆนะครับ โอ้ ห้ามโกงด้วยถ้าเกิดจะไม่เสร็จนะครับ โอเค แต่ผมไม่ค่อยชอบเล่นแบบอะไรยากๆนะครับ ผมแบบเบื่อมากอันนั้น YouTube ก็คือ Accidentally Away Zone Matt Pat Cat นะครับ เอ่อ YouTube เขาก็มีนะโอ้โหทำรูปเป็นแมว อ่ะงั้นขอปรับเป็นโหมดกลางวันตลอดนะครับ มันจะได้ไม่มืดแล้วค่อยเล่นในโหมด peaceful ด้วยนะ หรือผมอ่ะ ไปดูกันเลย เราคือ professional วันนี้ข้าจะมาหาอาหารให้เมียข้าจะมาเอาเงินให้เมียกิน โอ้มีคอมพิวเตอร์ด้วยนะ แบงค์อะไรวันนี้เนี่ยไม่มีคนเลยนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย ห้องรหัส enchant นี่คือข้อแกะรหัสสินะ แปลว่ารหัสครั้งนี้สำคัญมากเลยละสิ ดังนั้นเมื่อกี้มันบอกหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดใช่ไหมหนึ่งสามเจ็ดแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเป็นรหัสจริงไหมอ้าว ไม่ใช่รหัสจริงเหรอ หรือรหัสจริงก็ไม่รู้นะ อืม นี่มันเป็น นี่มัน เอ่อ เป็น security ชัดๆเลยจำไว้นะห้ามเอาอะไรออกมา อืม มันมีอะไรแน่ ต้องมีอะไรแน่ๆเลยครับ เกี่ยวกับเค้กนี้ฮะ take this one เอ้า เปิดเฉยเลยอ่าเค้กนี้จาก Jack Frost Miner Favorite Block และ Jack Frost Miner เขาชอบมาก เอ่อ อะไรอ่ะ มันอร่อยมากเลย อันนี้ไปทางอื่น ทางนี้เหรอ มันคืออะไรเนี่ย เออ ถ้าเห็นแบบนี้นะครับ น่าจะเป็นลิฟท์ที่ช้ามากนะ ดังนั้นผมจะไปทางนี้ดีกว่า กระโดดหอหอนสู่เวหาอุ้ยฮู้เจ้าของ map ครับ ผมขออภัยครับ อ้าวทำไม Why? Because I ไม่เข้าไปในนั้น I can I can't get in. I I พร้อมเออ I จึง retire อ๋อโดดไม่ขึ้น แล้วแกเก่งกระโดดไหม ไม่เก่งครับ ผมยอมรับครับผม ผมไม่เก่ง โอ้โห ในที่สุดผมได้แล้ว ผมอาจจะตัดต่อคลิปไปหน่อยนะ เพราะว่าผมอ่ะเป็นคนเล่น parkour ไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็ขออภัยในเรื่องนี้ด้วยนะครับ มา ตอนนี้น่าจะเป็นการเลือก redstone block นะครับ มาเลย redstone block นี่มันให้ทำไงเนี่ย ผมทำไม่เป็น อ๋อ นี่ไงเลื่อนมา อ๋อ เข้าใจแล้วว่าทำไงนะครับ โอเค Amazing สุดๆเลย อ่า แล้วเราต้อง เอา เราต้องเลื่อนอันนี้มาก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็ เราก็ต้องเลื่อนอันนี้มาใช่ไหมครับ โอเค แล้วก็เลื่อนอันนี้มา โอ้โห ยากมากเลย ไม่ยากหรอกค่ะ แต่ว่านานจุงๆ นานจริงๆ โอเค เลื่อนมาก่อนอย่างแรก อ้าว อ๋อ อ๋อเนี่ยเลื่อนแล้ว ต่อมาก็เลื่อนอันนี้มาครับ ต่อไปก็เลื่อนอันนี้มานะครับ ต่อมาเราก็เลื่อน redstone block มา โอเค ยังไม่จบนะครับ เราต้องไปต่ออีก เลื่อนอันนี้มา โอ้โห ทำต้องสองอันเลย มา ต่อมาก็เราก็ต้องเลื่อนอันนี้นะครับ เราต้องขโมยให้สำเร็จ โอเค เลื่อนมาตรงนี้ปุ๊บ เราต้อง เอ้ยเอ้ย มาผิดทางแล้ว ผิดทางแล้วหนู อีหนู ไอ้หนูผิดทางแล้ว โอเค เลื่อนเข้ามานะครับ ต่อมาเลื่อนตรงนี้มา เดี๋ยวก่อน เราต้องดึงตรงนี้มาก่อน โอเค เราดึงมา เราดึงตรงนี้มา อือหือ โอเค ได้นะครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว อีกนิดนึง ตรงนี้อันสุดท้ายแล้ว โอเค มานะครับ ค่อยๆมา โอ้ยโอ้ยทำผิดอีกแล้ว โอ้โห แบบนี้เป็นการผลักดันยิ่งเรื่อยๆนะเนี่ย โอ้ย มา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  เราต้อง โอ้โห อะไรเนี่ย เอบอสครับ โอ้ยทำผิดอีกแล้ว เอามาเอามา เดี๋ยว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  เริ่มเซ็ง เริ่มเซ็ง ผมเริ่มเซ็งกับตัวเอง โอเค มาถึงแล้วนะครับ ต่อมาก็ผลักผลักอันนี้นะครับ ต่อมาก็ผลักอันนี้ โอเค ถึงต่อมาก็ต้องผลักอันนี้ อ่า อันนี้ ต่อมาก็อันนี้ ต่อมาก็อันนี้ โอเค โอเค โอ้โห เสียงระเบิดเต็มๆนะ อื้อหือ เสียงจากที่ไหนก็ไม่รู้นะ แต่เราจะต้องไปต่อ โอเค โอ้โห ธนู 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 มามามา มาเรื่องกระจอกอยู่ ผมมากระจอกแต่ว่า คือผมมากระจอกธนูนะครับ แต่ว่า ธนูถือว่ายากไหมไม่ยากนะครับ แต่ผมอะมือไม่ค่อยนิ่งนะครับ นั่นแหละคือประเด็น ประเด็นคือมือผมไม่นิ่ง มือผมไม่นิ่ง มือผมไม่นิ่ง โอเค ผมเข้าใจดีว่ามันง่ายใช่ไหม แต่บางคน บางคนบอกโอ้โหง่ายมากเลยครับ บางคนบอกโอ้โหยากยาก แต่ว่าสำหรับผมนี่ใช้ได้นะ คือก็ง่ายง่ายบ้างยากบ้างนะครับ ก็รอไปเรื่อยๆแล้วกัน โอเค เสร็จแล้วอันหนึ่งนะ ยิง โอเค โดนแล้วอันหนึ่ง อม เอาให้สูงหน่อย ยิง อุ้ย อีก อีกนิดนึง อีกนิดนึง ยิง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  ยิง ไม่โดนนะฮะ เอาใหม่ เอาใหม่ ยิง โอเค โดนแล้ว เอาอีกอันนึง อีกสามอันนี้ ยิง ไม่โดน เอาไหม เออจริงโอ้ยไม่โดนอีกแล้ว เอาไหมเอาไหมนิ่งโอ้ยไม่โดน ยิง โอ้โหโดนทั้งสองอัน ยิง ยิงให้โดนเด้โหเดอยิง ไม่โดนอีกแล้ว ไม่โดนอีกแล้วมันเหมือนห่างไกลขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นเราต้อง ยิงให้โดน ยิงให้โดน ยิงโดนยังเนี่ย ไม่โดน ยิงยังไม่โดนก็ต้องยิงอีก โอเค ยิงโดนหมดแล้วนี่ What the อ๋อ หรือว่าต้องยิงอีกอันหนึ่ง เพราะตรงกลางเรายังไม่ยิงใช่ไหม นั่นก็ต้องยิงอีกอันหนึ่งครับ เพราะว่า redstone มันอาจจะเผยแพร่ไปถึงครับ ดังนั้นเราต้องลองยิงอีกอันหนึ่ง ยิงให้โดนนะครับไอ้อุ้ยยังไม่โดนอีก ยังไม่โดนอีก ยังไม่โดนอีกเหรอ ยังไม่โดนอีกเหรอเหรอ ผมว่ามันโดนแล้วนะ ผมร้องอะไรเนี่ย ยังไม่โดนอีกเหรอ แทบไม่ไหวแล้ว โอ้ ได้แล้ว โอเค มาต่อ สิ่งที่ยากที่สุดก็คือตรงนี้ เมื่อไหร่ผมจะผ่านได้ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับ เรามาถึงรหัสลับแล้ว ฮ่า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 โลโลโล นายโดนหลอกแล้วว่ะอ้าว ฉันโดนล่อแหละหนึ่งสามเจ็ดไม่ใช่โค้ดที่ถูกต้อง อ้าว มันคืออะไร What key เหรอ รหัสที่ถูกต้องก็คือสองห้าเก้าว้าโอ้โห มันหลอกผมอีก มันน่าเสียดายมากเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไร เราจะทำการตัดคลิปไปก่อนนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวพบกับที่เดิมนะครับที่ใส่โค้ดนะครับ ตอนนี้นะครับ เราได้ทำการกลับมาที่เดิมแล้ว รหัสก็คือสองห้าเก้าใช่ไหมครับ แต่นั้นจะเปลี่ยนใหม่นะครับ โอเค แกนี่มันหลอกเราจริงๆ สองห้าเก้าแวะ แวะ เอาปิดแล้วครับ เอาอันนี้เปิด มันคืออะไรหืมอันนี้อะไรเนี่ย ให้ใส่ ให้ใส่ vault key ลงไปใน hopper โอเค ผมใส่แล้ว โอ้โห ประตูเปิด นี่มัน คลังสมบัติ โอ้โห ไม่มีอะไรเลย อันนี้อะไรเนี่ย โอ้โห ของดีขนาดนี้ โอ้ ฉันว่ามันขี้เกียจเลยนะที่จะต้องมาเปิด chest อ่ะ ฉันก็ขอโทษด้วยนะ ก็ดีใจด้วยนะ นายก็เอาของกล่องในนี้ไปเลย นี่คือทางนะที่จะหลบซ่อนอะไรของมันนะครับ โอ้โห แบบนี้ก็หลอกด้วยนะ อ่ะ ช่างมันเถอะ แต่ใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ วันนี้พี่เอกบาคาวขอลาไปก่อนนะครับ